สวัสดีค่ะสวนมุมไม้บ้าน บายสวนปลูกเพาะรักวันนี้จะมาเสนอต้นไม้ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันนี้คริสต์มาสนะคะแม่ค้าก็ไม่แน่ใจว่า น่าจะส่งทันเพราะไปรษณีย์ปิดวันอาทิตย์เดี๋ยวต้องปรึกษาแอดมินน้องเจมอีกทีนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาดูชมต้นไม้กันก่อนว่า สวนพี่กุ้งจะมีอะไรมานำเสนอเราส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะเดี๋ยวเราไปเจอกับพี่กุ้งกันเลยค่ะพี่กุ้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้ก็จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนอะเราเอาไม้มาลดราคาให้แจกเป็นลักษณะโปรให้ลูกค้าไป
ค่ะ ค่ะ
ราคาจะถูกลง
เราช่วยค่าส่งเยอะเลยค่ะ
ครับ
<laughs>
ก็ฝากเบอร์ติดต่อนะครับ 0961961594 เบอร์นี้ก็ add ไลน์ได้เลย
ค่ะ 0961961594 นะคะ
0961594
ราคาต้นไม้พี่กุ้งไม่รวมค่าส่งนะคะ
ไม่ได้รวมส่งครับเพราะว่าถ้ารวมส่งเนี่ยราคามันเยอะ
ใช่ใช่
แต่ว่าเราก็ค่าส่งเราก็คิดราคาปกติหรือว่าอาจจะถูกกว่าด้วยซ้ำแต่ว่าเราก็เริ่มเหมือนเดิมมาคือว่าไซส์เล็กๆ80
ค่ะ
บาท
ค่ะ
ไซส์เหมารวมกัน33กระถางประมาณนั้นก็150
โอเคค่ะเรามาเริ่มต้นดูตรงนี้เลยค่ะ
ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มไม้ฟอร์มสวยกันเลยนะมีลูกค้าถามหาอยู่ใช่
อันนี้แม่ค้าแอบเก็บไว้ตัวหนึ่งเขาเรียกพ
พรมกาย
รมกลายด่างนะคะดอกสวยมากอะค่ะคือ
ฮะ แล้วตัวนี้ฟอร์มไม้
ดอกมหาพรหม
ใหญ่เลยตัวนี้ไม้สูงเลยครับครับ
สูงเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวแม่ค้าถอยหลังออกมาเนี่ยนะคะพร้อมลงปลูกเลยค่ะเราจะไม่ใส่กระถาง
สูงประมาณ เมตร 20ถึงเมตร 30เลยแต่ว่าเวลาเราส่งอ่ะเราก็จะงอปลายนิดนึงเพราะปลายเขาอ่อนเนาะ
ค่ะ
สามารถงอได้เพราะว่าถ้าเราต่อกล่องปุ๊บอะราคาส่งมันจะแพงขึ้น
ต้นนี้เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
ต้นนี้อยู่380ครับ
380นี่เขาขายกันหลักเลข 5กันเลยนะคะ
ใช่ใช่พรมกายนี่หายากครับพรมกายนี่หายาก
ค่ะ มันเป็นตัวด่างด้วย
ใช่เพราะว่าตัวเขียวเนี่ยจะหายังพอหาได้อยู่แต่ตัวนี้มันมีไม่เยอะครับ
ค่ะแล้วต่อมาเรามาไม้แดงอีกตัวนึงเลย
ตัวนี้ก็มีลูกค้าถามหาอยู่ครับเราเพิ่งได้มานี่กันเกา
กรันเกลา อันนี้แม่ค้าก็เก็บเอาไว้เหมือนกัน
นี่ เริ่มหายากแล้วครับกันเกาด่าง
ดอกหอมมากเลยอีกชื่อหนึ่งชื่อมันปลานะคะเป็นไม้มงคล1ใน9ไม้มงคลที่
ใช่ ใช่ ตัวนี้ความสูงก็อยู่ประมาณร่วมๆเมตรนะครับ90ถึง1เมตร
ค่ะการเกาที่เวลาเขาลงเสาเอกเวลาสร้างบ้านเป็นหนึ่งในไม้มงคลทั้ง9นะคะ ราคาเท่าไหร่คะพี่กุ้ง
380เหมือนกันครับ
380ราคาเท่ากับพรมกลายเลยค่ะ
ครับ นี่
ต่อไปเราจะเป็นไม้ด่างอีกตัวค่ะอันนี้คือ
เอาเรียกว่าไม้ผลฟอร์มสวย
อันนี้กินได้ประดับได้ละมุดด่างนะคะ
ละมุดด่างครับ ครับ
ละมุดกระสวยมาเลนเราเนี่ยค่ะ
ใช่ตัวนี้ว่าคือความด่างก็ยิ่งโตยิ่งสวยนะครับตัวนี้
ค่ะ
เพราะผมเห็นตัวจริงของเขาแล้วก็สวยมาก
ค่ะราคาเท่ากันหรือยังไงคะ
อันนี้เราคือ 180 180
โอ้ถูกกว่าด้วย 180
เอา ฮะ อันนี้พุ่มประมาณ1 เมตรแล้วเนี่ย
ค่ะ
ทรงพุ่มสวย180
และเรามาไม้ประดับตรงนี้บ้างค่ะ
เรามาตัวนี้ครับ
อันนี้คือทางช้างเผือก
รากช้างเผือก
มีดอกด้วยแอบเห็นดอก
นี่
นี่มีดอก
ฟอร์มไม้เอาไม้ฟอร์มไปเลยไม้ฟอร์มกอเลยครับอันนี้
ค่ะ อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
เอา 150พอ ครับ 150 กระถาง
150 กระถางยังใหญ่เลยค่ะ
11 นิ้วเลยครับน้ำหนักก็อยู่ได้อยู่ตัวนี้
ค่ะ อันนี้เป็น ตระกูลเข็มนะคะ
เข็ม ครับอันนี้เข็ม
นี่เดี๋ยวแม่ค้าให้ชมดอก ดอกเขาจะหอมอ่อนๆละมุนมากเลย
เนี่ยเวลาเขาออกดอกเขาจะออกเป็นพวงเขาจะออกเป็นพวงแบบนี้
อันนี้บานเต็มที่แล้วนะคะ
เนี่ย
ค่ะ
เขาเรียกเข็ม
เข็มหงสาค่ะ
หงสาครับ
นี่ค่ะ อันนี้จะกระถางนี้จะดอกอ่อนๆ เราจะจัดส่งกระถางที่มีดอกอ่อนให้นะคะจะได้ไปบานที่ลูกค้า
นี่ เราให้อันนี้เราให้มาดูดอกจริงแต่ดอกอ่อนเนี่ยเป็นแบบนี้กระถางจริงที่เราจะขายเป็นตัวนี้
ค่ะ เป็นตระกูลเข็ม
ครับเนี่ยกำลังออกดอกเลย แต่ยังไม่บานตัวนี้ยังไม่บาน
ใช่ ใช่อันนี้ยังไม่บานเป็นดอกตูมค่ะ
ตัวนี้เราขาย120พอครับ
ค่ะ120 นะคะ
ครับ
อย่างที่บอกราคาดีงามแบ่งปันกัน อันนี
เอาตัวนี้เลยเป็นชบาโคม
้คือชบาโค ม ชบาโคม
ครับ
จะเหมือนโคมญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้เป็นตัวสีชมพู ซึ่งจะหายากกว่าสีส้มสีเหลืองนะคะ ราคาเท่าไหร่คะพี่กุ้ง
180ครับตัวนี้
180 อันนี้ราคาดั้มลงมานะคะ
ใช่
รับต้อนรับเทศกาลคริสต์มาส
เนี่ยเดี๋ยวเราจะยกโคมให้ดูเดี๋ยวบางคนไม่เห็นว่าโคมมันออกเป็นแบบนี้
ค่ะใช่
มีลูกค้ารับไปแล้วบอกว่าตอนนี้ออกดอกดีมากเลยชบาโคมครับ
ใช่เขารับตัวสีแดงไป อันนี้คือองุ่นบราซิล
ถัดไปเป็น องุ่นบราซิล
ปลูกไว้ให้ลูกให้หลานเราในอนาคตนะคะ
ได้ อันนั้นก็ฟอร์มไม้ใหญ่อยู่เหมือนกันตัวนี้ก็ 180เหมือนกันครับ
ใช่ 180
ฟอร์มไม้เป็นเมตรเหมือนกันครับไม้ฟอร์มสูง
เรามาตัวนี้เลย
มีลูกนี้ลูกค้าถามหาอยู่เราก็เลยเอามา
อันนี้เล็บคุดดำ
ไลฟ์ให้เนาะ เล็บกุดดำหรือ
เราเรียกกันจนติดแล้วเล็บคุดดำกระถาง8
ครับ
นิ้วเท่าไหร่คะพี่กุ้ง
150
150เองค่ะ เรามาทางสมุนไพรกันบ้างอันนี้หนุมานประสานกาย
นี่สมุนไพร ตัวนี้จริงๆไปเห็นเขาขายกันแพงมากๆครับ
อันนี้คือแม่ค้าขายราคาส่ง
ใช่แล้วฟอร์มไม้สูงอย่างเงี้ยมันจะต้องมีถึง200กว่าแล้วแต่เราขายอยู่ที่ประมาณ100เดียวพอครับ
ใช่ 100เดียวเองค่ะ เรามีจำนวนด้วย
มีจำนวนตัวนี้เรามีเราคือมันทำได้อยู่อะครับเราก็เลยแบ่งปันกัน
อันนี้มาตัวตระกูลเล็บคุดแล้วค่ะ
เล็บคุด
อันนี้เล็บคุดด่างมิ้น
มิ้นหรือว่าด่างออกเหลืองๆเนาะเขาเรียกมิ้นท์เนาะหรือเอา 80ครับแต่
ค่ะ อันนี้แบ่งกัน 780
เป็นตระกูลเล็บคุด
อันนี้ราคาจะแรงหน่อย
นี่ บางคน
เล็บคุดลังกา
ใช่บางคนก็เรียกเล็บคุดญี่ปุ่นเพราะใบเขาจะใหญ่มากใหญ่ไว้ได้กว่านี้อันนี้เราคล้ายๆเราทำเพิ่งสร้างมานะครับเป็นจำนวนปักยอดมา
เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อยู่220ครับคือใบเนี่ยบอกนิดนึงคือใบจะใหญ่กว่านี้เยอะ
220 ใช่ค่ะอันนี้
เนี่ยอันนี้เราเป็นยอดใหม่เขาใช่
มันจะเล็กตามขนาดกระถาง
ถัดไปก็เป็นเล็บคุดลังกาอีกตัวหนึ่ง
ถัดไปก็เป็นเล็บคุดลังกาแต่ว่าด่างคนละแหน่
ใช่นี่เราเปรียบเทียบให้ดูว่าความด่างเขาไม่เหมือนกัน
สองเวอร์ชัน
นี่ ตัวนี้ด่างเขียวอยู่ในตัวนี้เขียวอยู่นอกเนี่ยขาวอยู่ใน นี่ขาวอยู่นอก
ค่ะ สึกกระถางนี้จะถูกกว่า 180
อันนี้ 180เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะอยู่ที่300ถึง400เลยตัวเนี้ย
ค่ะอันนี้เรามาไม้มงคลมังกรขอดซับ
ครับอันนี้เป็นตระกูล
จะไปแขวนก็ได้หรือวางหัวเสาก็ได้นะคะ
อันนี้ 150พอ
ลูกก็จะเหมือนแก้วมังกร
ใช่แล้วสวยด้วยตัวนี้
กระถางอย่างใหญ่เลยอ่ะ
ไม้ฟอร์มใหญ่แล้วครับตัวนี้
ค่ะ
150
ราคาดีงามมาก
มังกรกอดซับหรือขอดซับเนี่ยแหละครับประมาณนี้ก็
ค่ะ ส่วนอันนี้เรามาอันนี้ก็สองเวอร์ชั่นเป็นตระกูล
อันนี้เราเปรียบเทียบให้ดูแล้วว่าเราขายอีกสองแบบ อันนี้คือเป็นหงสา
อันนี้คือหงสา
จะถูกหน่อยนะ150แต่ลายก็ไม่ได้
ลายไม่ขี้เหร่นะคะ
ยังไม่ขี้เหร่เลยครับเนี่ยสังเกตลาย
หงสา150
ตัวนี้เป็นวินสัน
อันนี้วินสันลายสวยมาก
250คือสังเกตหงสาเขาจะใบกลมๆมนๆวินสันเขาจะใบยาวๆแหลมๆแต่ว่า ลายเขาก็
ค่ะ
แตกต่างกันไปตามรูปแบบเนาะ
ค่ะหงสา150วินสัน250 นะคะแล้วก็มาอีกตัวหนึ่งอันนี้ก็เป็นว่านซึ่ง
ใช่ครับ
โตช้ามาก ดอกสวยข้างหลังไงพี่กุ้งโชว์ข้างหลัง
ได้
นางชื่อลางนาคค่ะ
เนี่ย ที่เขาเรียกนาคเพราะว่าลางนาคก็คือ
ค่ะของแท้ข้างหลังจะเป็นสี
ใช่ สีออกนาคๆเนาะ
ตัวนี้ค่ะสีสนิม
ลางนาคครับ
ลางนาคนะคะ
เส้นใบเขาจะเป็นแบบนี้
ราคายังคงที่อยู่ค่ะอยู่ที่
ครับ อันนี้เรามาแบ่งปันกันที่220
ค่ะเมื่อก่อนขายอยู่ 280ค่ะ
ครับ ใช่ เพราะว่าตัวนี้เราไม่ค่อยเอาออกมาขายหรอกมันหายากครับ
มันโตช้าค่ะ สวนปลูกเพาะรักนี่ชอบไม้ด่างนะคะนำเสนออีกตัวหนึ่งคือบุหงาสาลี
บุงาซาหลีครับตัวนี้โตขึ้นก็ฟอร์มสวยเหมือนกันและด่างดีแล้วด่างเสถียรแล้วตัวนี้
ค่ะ ใช่ค่ะไม่หลุดแล้วนะคะ
ตัวนี้เราแบ่งปันที่180 กระถาง8 นิ้วครับ
180 เองค่ะ
อีกตัวหนึ่งเป็นไม้หายากเหมือนกัน
แล้วก็ เป็นจังแคระด่าง
นะอันนี้แค่จริงๆครับเพราะว่าฟอร์มไม้มันจะเตี้ยมากตัวนี้
ค่ะ
แค่ด่างหรือแค่ญี่ปุ่นนะครับบางตัวเขาเรียกแค่ญี่ปุ่นครับเนี่ยหน่อเล็กเขามีอยู่
มีหน่อด้วยนะคะเนี่ยมีหน่ อด้วย
เราเคยไลฟ์ไปครั้งหนึ่งแล้วลูกค้าแย่งกันทีนี้เรามาแบ่งปันกันอีกต้นหนึ่งครับ
อันนี้ก็เหลือกระถางสุดท้าย
อันนี้ราคาอยู่350ยังหายากอยู่นะครับแกะขางด่างแคะขนาดนี้ครับหายากอยู่
350 ค่ะยังไม่รวมค่าส่งนะคะอันนี้เอกวาดอร์บลู
ใช่ เป็น ไม้นอกเนาะตัวนี้ที่เราเคยไลฟ์อยู่ครับ
ดอกเขาจะสีส้มค่ะฟอร์มสวย
เสน่ห์ของเขาคือที่ใบเนี่ยใบเขาจะเป็นแบบนี้เงาเงาตลอดโตขึ้นก็เงาแบบนี้
ใบ ใช่ ค่ะ เอกวาดอร์บลูเท่าไหร่คะพี่กุ้ง
220ครับครับวันนี้มาแบ่งปัน 220
220นะคะ อันนี้เป็นวานิลาค่ะ
วานิลานี่
วานิลาใบด่างเนี่ยค่ะ
บางคนถามหาอยู่ครับ
เป็นไม้เลื้อยนะคะ
ใช่
ค่ะเรารอให้เขาโตกว่านี้ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะราคาสูงก็เลยมาแบ่งปันกันที่
ฮะ 80 บาท
80บาท
ครับกระถางละ80
แล้วเราจะมาทางนี้เลยก็ได้เนาะ
ได้ตัวนี้จะเป็น
กุหลาบไพร
กุหลาบไผ่อันนี้ด่างขาว
นี่ ได้ฟอร์มแล้ว
ครับ มีด่างขาวด่างเหลืองแต่วันนี้เราแบ่งปันที่ด่างขาว
ค่ะ
ไม้ฟอร์มกอเหมือนกันอันนี้ 180ครับครับ
เท่าไหร่คะพี่กุ้ง 180ค่ะ
ครับ
แล้วก็มานางเอกอีก
เดี๋ยวเรามาหา
สองนาง
เฟิร์นดีกว่า
ชื่ออะไรนะคะ
เฟิร์นที่มันหายากเขาเรียกเฟิร์นเงิน
เฟิร์นเงินชื่อดีด้วย
ชื่อเหมือนกันทั้งสองตัวเลยเป็นเฟิร์นเงินเหมือนกันแต่ว่าคนละแบบรูปแบบไม่เหมือนกันครับเนี่ย
แต่ สังเกตที่ใบนะคะนี่ใบอีกตัวจะเป็นปลายใบจะเหมือนเขากวาง
ปลายใบเขาจะหยักอย่างนี้
นี่ค่ะ
แขนงของเขาเนี่ยแล้วดูช่อเขาจะตั้งแบบนี้เลย ถ้าดูรวมๆก็ตรงนี้จะเป็นแบบหยักๆออกไปอย่างนี้เลย
นี่ สวยอ่ะ ค่ะ
ตัวนี้ก็ไม่ขี้เหร่เพราะตัวนี้เขาก็ความสวยเขาจะเป็นสีเงินรางเงินครับ
เลี้ยงง่ายนะคะเป็นไม้ของไทยเรา
ตัวนี้กระถางละ220เพราะยังหายากอยู่ครับตัวนี้
220 ใช่ไหมคะยังไม่ได้เก็บไว้เลย
ครับ ยังเป็นไม้แปลกตัวหนึ่ง
นี่มาอีกอันหนึ่งนี่ก็แปลกค่ะ นี่เขาเรียกกระเพาะแพะค่ะกระเพาะแพะใบด่างนะคะ
กระเพาะแพะครับตัวนี้ ฮะ
ใครนึกไม่ออกเวลาเราไป เห็นเขาจัดช่อดอกไม้ที่เป็นลูกกลมๆเหมือนเป่าลูกโป่งนะคะลูกเขาจะเป็นอย่างนั้นเขาเรียกกระเพาะแพะนะคะ
เสน่ห์ของใบเขาจะเป็นแบบย่นๆนะ
ค่ะ ย่นย่นแล้วก็ด่าง
เนี่ยย่นๆคือต้นนี้มันเล็กยังเล็กอยู่อ่ะ
ๆเดี๋ยวก็โตค่ะโตไม่ช้าเท่าไหร่
ถ้าเอาใช่ถ้าเอาไปโตแล้วฟอร์มเขาจะสวยแล้วใบเขาจะย่นกว่านี้
ค่ะ
ตัวนี้แบ่งปันกันที่ 100 ครับ
ในตลาดเรายังไม่เคยเห็น
แบ่งปันที่ 100ครับ
100 นะคะ เรามาดูอีกตัวหนึ่งราคาเท่ากับเพาะแพะเลยค่ะบอกราคาก่อน
นี่ ใช่ ไม้ฟอร์มเดียวกัน
ชื่อหูกระต่ายค่ะมีไหมคะได้พันธุ์มาจากเชียงใหม่ ชอบแดด 100% นะคะยิ่งแดดยิ่งแดง
ถ้ายิ่งแดดเนี่ยมันจะแดงแบบนี้เลยขอบใบเขาจะเป็นสีแดงกัดแดงเลย
ค่ะเป็นไม้พุ่มเตี้ยไม่สูงนะคะเหมาะสำหรับ
ครับ ตัดแต่งได้
ใช่ใช่ยิ่งตัดแต่งยิ่งเป็นพุ่มสวยค่ะ
ครับไม้ตัดแต่งได้ครับขยายพันธุ์ง่ายตัวนี้
ค่ะ
อันนี้เราเอา80เท่ากัน
ค่ะขอเน้นว่าเป็นแดดเพราะว่าถ้าเกิดไปไว้ในร่มนางจะเป็นออกเขียว
ครับ มันจะเขียวแต่ว่าต้องเน้นแดดเลยแดดจะสวยตัวหลังก็จะเป็น
ๆค่ะ แล้ว คลีโอพัตราคือตระกูล
คลีโอพัตราครับ
พุทธรักษา
น่ะเนี่ยใบก็จะเป็นแบบนี้ครับ
ดอกเขาจะเป็นสองสีนะคะสีส้มกับสีแดงในหนึ่งดอกเดียวกัน
ใช่ ตัวนี้กำลังถางละ100 บาท
100นะคะนี่เรามาตัวนี้
ครับ
ยัง
อีพี
จะนานแค่ไหนก็ยังสวยเสมอไปเห็นบ้านเพื่อนมาใบใหญ่มากอย่างกับใบพาย
ใช่ ใบใหญ่มาก ของเราอ่ะคือเราไม่ได้ลงดินแล้วให้มันใหญ่โตขนาดนั้น
ค่ะ
นะฮะอันนี้เราตัดยอดยกยอดมา
เขาเรียกพลูปีกนกใช่ไหมคะ
อีพีใบพาย
อ๋ออีพีใบพายด่าง
ครับ เป็นอีพีใบพายด่างแต่ว่าถ้าเราเลี้ยงให้มันใหญ่หรือว่าลงดินแล้วเวลาฟอร์มเขาใหญ่ใบสวยมาก
ค่ะ ของเพื่อนสวยมาก
ครับ อันนี้ราคาอยู่100 ครับอีพีใบพาย
100 เอง แล้วก็มาตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้
เป็นไม้โบราณนะคะชื่อ
ครับ
กระชิดค่ะ
กระชิด
กระชิด
เสน่ห์ของใบเขาคือใบเขาจะเหมือนคล้ายๆลายหินอ่อนนะเนาะเนี่ย
บางคนเข้าใจว่าเป็นมะนาวป่าด่างแต่มันไม่ใช่เนี่ย
ใช่ แม่ค้าบางคนเขาก็บอกเป็นอย่างนั้นแต่จริงๆมันคือกระชิด
ไปถามที่งานมทสกระถางเท่านี้ค่ะประมาณ700นี่แม่ค้าขายเท่าไหร่คะ
อันนี้180
180เอง
อันนี้เรามีจำนวนเราก็มาแบ่งปันครับ
จริงๆเราเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆแต่ราคาก็ไม่ขึ้น
ใช่
อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เลี้ยงมานานแต่ก็อยากจะไปอยู่บ้านใหม่ไม่ทราบใครสนใจบ้าง ชื่อ
มะนาวเทศ
มะนาวเทศใช่ใช่มะนาวเทศ
ครับ ครับอันนี้180 เหมือนกัน ฟอร์มไม้สวยอยู่ครับฟอร์มกอ
180 อุ้ย ราคาดีงามมากเลยดูโคนซะก่อนเพราะเลี้ยงมานานมาก
เป็นมะนาว เทศครับโคนใหญ่แล้วโคนใหญ่แล้ว ครับ
ค่ะมะนาวเทศมีลูกออกสีแดงๆนะคะเป็นสมุนไพร
เป็นไม้เอาตัวหลังก็ได้ครับ
ตัวหลังก่อนก็ได้ค่ะอันนี้เป็น
ครับ ตัวหลังจะเป็น เข็มโบราณเนาะ
เข็มโบราณเข็มขาวด่างเขาจะอีกชื่อหนึ่งชื่อสมิงคำรามค่ะ
ด่างสวย
เป็นไม้พุ่มค่ะนี่กำลังออกดอกเล็กๆเต็มเลย
ครับ ดอกเล็กๆเต็มเลยแต่เขาใหญ่ได้กว่านี้นะนี่กำลังดอกตูม
ค่ะอันนี้ก็ราคาพิเศษ 180เองนี่ดูคนจะก่อน
อันนี้ 180 เหมือนกัน จ้ะ
นะคะ พี่กุ้งอันนี้ไม่ด่างแต่คืออะไรคะ
มะเดื่อชิง
มะเดื่อชิงเรามีทั้งตัวด่างและไม่ด่างแต่ตัวด่างเคยนำเสนอแล้วต้องไปไล่ดูคลิป
ใช่ ตัวด่างเราเคยนำเสนอแล้วใช่
เก่าๆแต่อันนี้คือเนี่ยลูกเขาเป็นผักทางใต้เขาเรียกผักเนาะนะจะออกฝาดๆทานกับน้ำพริก
ใช่ว่า ทานกับน้ำพริก
ขนมจีนน้ำยาพวกนี้เนี่ยเขาจะเป็นฟอร์มพุ่มสวย
ครับ นี่เขากำลังลูกดกเลย
อยากลงดินแล้ว
เนี่ยลูกเขาดกมากครับ
ใช
อัน่นี้เราก็แบ่งปันที่180เหมือนกัน วันนี้ราคา180มีหลายต้นเนาะ
180 เอง ค่ะแม่ค้าเอาใส่ถุงดำไม่ได้ใส่กระถางพร้อมจะไปลงดินเลยนี่เรามาปิดท้ายด้วยฟินาเล่ตัวนี้ค่ะ
ครับ ใช่
ไม่น่าจะทันคริสต์มาสนะคะแต่ว่าเราไลฟ์อะวันคริสต์มาสแต่ว่าส่งไม่น่าจะทันนางชื่อสนจักรพรรดิดูความสูงประมาณกี่เมตรคะพี่กุ้ง
ก็1 เมตรประมาณเมตรหนึ่งถึง1 เมตร 20
แม่ค้าจะให้ชมลูกใกล้ๆเขาจะไม่เหมือนสนใบพายนะคะเนี่ยพี่กุ้งดู
คือสังเกตใบ
เนี่ยลูกอะค่ะลูก
อ๋อลูกก็จะเป็นแบบนี้
ใบอะจะคล้ายกัน
ครับใบพายเขาจะยาวกว่า
อันนี้คือลูกยังละอ่อนอยู่จะสีเขียวแต่ถ้าแก่แล้วเนี่ยค่ะ
ลูกเยอะ จะเป็นสีแดง
จะเป็นสีแดงแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นสีดำไอ้ตัวสีดำเนี่ยหากินได้นะคะจะเหมือนเยลลี่ยุ่นๆรสจะออกจืดๆค่ะอันนี้ราคาดีงามเพราะว่าเท่ากับเหมือนกับให้ลูกค้าส่ง
อันนี้ลูกเต็มเลย
ออกค่าส่งเองไซส์เนี่ยปกติต้อง500ขึ้นอันนี้พี่กุ้งนำเสนออยู่ที่เท่าไหร่คะ
อันนี้ 350
มีกระถางเดียวนะคะบอกก่อน
ใช่เราแบ่งร้านนี้เราคือเราแบ่งเลยครับแบ่งปัน
ค่ะเพราะว่าสนจักรพรรดิเนี่ยไม่ค่อยมีส่วนใหญ่ก็จะขายสนใบพาย เนี่ยค่ะ เหมือนปีต่อไปเราเอาไฟมาหมุนมาประดับนะคะไฟลาวอะค่ะจะเหมือนคริสต์มาสเลย แล้วลูกเขาเองก็สวย นี่ ลูกกำลังเตรียมจะสุกแล้วค่ะแล้วก็มีลูกอ่อนอีกหลายลูกเลยค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือราคาต้นไม้สำหรับคลิปนี้ที่เป็นราคาพิเศษสุดจริงๆที่นำเสนอสำหรับคริสต์มาสนี้เราจะเจอกันอีกทีคงต้องประมาณหลังปีใหม่นะคะน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับปีพุทธศักราช 2567 ขอบคุณที่มีอุปการะคุณกับสวนมุมไม้บ้านและสวนปลูกเพาะรักของเรานะคะพันธมิตรที่ดีงามตอนนี้ก็คงทำหน้าที่แทนแอดมินน้องเจมส์ยาวๆไปก่อน
ใช่ใช่ ใช่ ครับ ก็เหมื อนคลิปนี้เราลงเพื่อลดราคาให้ลูกค้า
ค่ะ
ครับผม
ค่ะยังไงก็สวัสดีปีใหม่ and Merry Christmas นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะกดไลค์กดแชร์ให้สวนเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ครับสวัสดีปีใหม่ด้วยครับครับผม ครับ ครับสวัสดีครับ